มันยังได้เบื่อล้ำเบื่อบ้าสแกนหน้าหัวห้าประมูลละไม่ได้สักเตื้อนี่หาเนี่ยอะไรเนี่ยเปิ้มบ่ได้กันหมดห้ายังบ่ได้บ่า
นี่ใหญ่หมอต้มยัง
เออหานั่งสแกนแน่เนี่ย
นี่ใหญ่เปื้อน
มันมาได้บ่า
พอไปยิงไปได้ใหญ่อาพอลักษณะโง่เฮงใบหน้าเฮงไม่ได้มาได้เฮงไม่ต้องไปเสียเวลากับมันเปื้อน
แล้วยิงมาอย่างนี้
เพราะมายื้อมาส่องพอนะก้าก็ว่าหายไปไหนอ่ะสองสามวันบหันหน้าบหันตาไปว่ากันสแกนนี่กะ
เออ
โอ้
มันมาได้เนี่ย
เจี้ยลุงชัยเชื่อเปื้อนกะเปื้อนเสมเนอะบัถ้าไปสแกนบัถ้าไปเสียเวลาเนอะถ้าลุงชัยได้มานะหมื่นนึงนะผมจะบอกคุณลุงชัยก่อน
เออ ว่าไร
ลุงชัยมันมีสิทธิ์ใจเลยลุงชัยต้องเอาไปเข้าวุ่นนั่งรถนั่งลาไปเซเว่นไปโลตัสไปบิ๊กซีบันกดเปิ้นเป็นอย่างนั้นลุงชัยอย่าไปซื้อร้านค้าร้านขายลุงชัยไปซื้อไข่สามแกนห้าแกนนี่ไม่ได้เด้อ
มาได้
ใจบ่ได้ลุงชัยอย่าไปซื้อจีนทอดสองตีนนี่ก็บ่ได้
มาได้
ไปกาดเจ้าลุงชัยอยากกินลาบไปซื้อลาบสี่สิบใจบ่ได้
มาได้
บ่ได้ลุงชัยเจ็บหัวตัวห้อนไปซื้อยุกซื้อยาบ่ได้
แล้วป่วยอะไรอย่างมาจะแจกนี่อย่างบ้า
แล้วลุงชัยจะเอาเนี่ยอย่าง
เออ
เออ
มาเอาก็ได้บ้า
เออไปเอามันอย่างอย่างนี้ตายเก่า
เออ
มันต้องเนี่ยอย่างละมานั่ง
ซื้ออย่างก็ไม่ได้สักอย่าง
ไปนั่งรอกาสแกน
ก็เนี่ยหัวห้าประหมูน่ะมันมาได้
นั่งรอกาสแกน น่ากะมันเสียเวลาไปได้
เออ
สละสีเดี๋ยวไปต้องไปเอามาเงินหมื่นโอ้ไปมีเรื่องไม่เล่าอย่าง
เออ
เนาะเขาไปได้
เอาคนอื่นไปเหี่ยป่ะ
อืมเดี๋ยวอันผมซื้อเอาเห็นก็ได้หรอผมซื้อเขียวอะบอกลุงชัยต้องเอาอะแล้วเดี๋ยวผมการสแกนให้ลุงชัยเอาสมมติว่ามันได้หมื่นนี้มันก็ผมซื้อลุงชัยเห็นก็ได้หรอผมซื้อสามร้อยอ่ะผมซื้อเอาแล้วลุงชัยสแกนให้ผมครับเดี๋ยวผมจะสแกนตั้งหน้าตั้งตาเอาสแกนซื้อสามร้อย
เออ สามร้อย
เออ
ห้าซื้อมาหมื่นป่ายทิ้งซื้อห้าสามร้อย
ซื้อปอกที่ที่ไหนเปิ้นแจกมาได้จริงมาเถอะ
อันไหนเนี่ยใครแจกโทรศัพท์เนี่ย
มันคนละเรื่องกันฮะก่อนลุงชัยฮะอู้ถึงเรื่องการสแกนเงินดิจิตอลวอลเล็ตและชิงชัยไปอู้อย่าง
อ๋อ แฮนึกว่าคิงจะซื้อโทรศัพท์แฮสามร้อย
อู้มาจะดีจะไก่แปลว่าชิงรู้เรื่อง
แปลว่าเงินหมื่น
ชิงเมายากันยุงอะ
แปลว่าเงินหมื่นนี่คิงจะซื้อห้าสามร้อย
เออถูกต้องอ่ะเงินดิจิตอลวอล
ฮะก็ปูดตื่นกะบะ
ไปปูตื่นได้ใหญ่คุณได้มาไม่ได้
เออ
อ๋อ
หูตื่นกระบะเงินหมื่นที่ซื้อหาสามร้อย
ก็ได้ ลุงลุงชัยสแกนประผ่าน
ก็มาผ่านทิ้งลองสแกนฮะพอมันจะได้หรอ
มัน อันนี้ผมไล่ซื้อมาหมดเนี่ยไปสิบสาวคนเรียบร้อยเสร็จหมดเลย
ทิ้งได้มาเลย
เฮ้อผมซื้อนะคนสามร้อยห้าร้อยผมซื้อหรอ
ไล่ซื้อเขาอ่ะ
เออที่เขาสแกนมาผ่านเนี่ย เรียบร้อยเสมหมดเสมจัดการหมดเสมจัดให้จัดให้จัดให้เลย
อีหิงกูรวยกับะ
โอ้เขารวยกะ
กำให้เพียบเลยเนาะ
นี่ผมบอกเทคนิคน้อยเดียวเนอะ นี่ผมจะบอกเทคนิคน้อยเดียว มันต้องใช้หน้าสแกน
แน่ไหน
ผู้ขี้อย่างเดียวผ่านหมด
ยะ
เออ
กึ่งหูขี้อ่ะสแกนนะ
เออผ่านผ่าน
มันได้อะไรอีก
ได้หมดเลย อันนี้เสมห้าประกันเลย
อีฮะฮะสแกนอีเนาะ มันได้เลยเนาะ
แม่นถูกต้อง สแกนผู้ขี้เดี๋ยวผ่านหมดนี่บอกเทคนิคคือประกันเนอะ
เออ บ้าเนาะ เออ แปลว่ามานั่งรับทิ้งนานอย่างเนี่ย
ผมว่ามาขลับ ค่อยหลับนะ
ห้าอย่าง
จืบ
ปล่อยเส้นแล้วก็กินยาตาย
เอาเขี้ยวเข้ากันหันเลย
ก็ขิงยังมันเนี่ย
อ้าว